สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดียามสวยๆเด้อพี่น้อง ออกมาเกี่ยวข้าวอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ กันยังบ่หลายปานใดหรอกเนาะหน้าเฮากะ ใกล้สิแล้วแล้วล่ะพี่น้องเล็มไป เล็มน้ำ ข้าวบ่หลายพี่น้องปีนี้ หน้าแถวไกลๆกับแม่นเขาจะแล้วเบิดได้เด้อพี่น้องเขาแล้วเขาจะแล้วเวลา เพิ่นเกี่ยวแล้วเพิ่นแล้ว แถวนี้ยังแต่หน้าปีใหม่กับหน้าเฒ่าหำหน่อยเนาะที่ยัง ออกมาเกี่ยวข้าวพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นเป็นหยังอาการเพิ่นเป็นจังไดเฒ่านี่ อาการเพิ่นน่องแดงบ่ โอ้ใส่เบิ่งแน่น่ะอาการน่องแดงมี มีเอ้ย มีเอ้ย อาดีป่าดุ้งเบิ่ง สับเบิดแบดว่าคือดาดดาเป็นจังซี่ ใช้สับจ้ะ หึ ยิ้มเบิ่งยิ้มเบิ่ง เออ ใช้เบิ่งแน่โทรศัพท์น่ะ เบิ่งแน่เด้อ สับบ่มีแบตเนาะ โอ้ดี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 บ่ต้องเล่นบ่ต้องเล่น ยิ้มเบิ่ง เออกวน อู้ อีกแล้วพี่น้องเฮ็ดข้าวเหมาอีกแล้ว ข้าวดิบขึ้นมาหลายแท้เนาะ ข้าวมันนั่นนี่พี่น้องมีแต่ข้าวดิบพู ตัวมันพูนี่ข้าวดิบเบิดได้นี่พี่น้อง
ครึ่ง
อืม
ครึ่งหนึ่งโลดเนาะ
ข้าวดิบครึ่งหนึง สิเหลือเป็นข้าวเหมาจักถ้วยเด้ ข้าวดิบได้ไป
เราลืมไปว่าบ่ได้เกี่ยวอีกคิดว่าเขาอันนั้นนะ เกี่ยวซ้ำว่าเขาอันนั้นเขาศรีสะเกษ
ข้าวข้าวศรีสะเกษมีแต่ข้าวตึง
อื้อมันบ่ได้
พู มีแต่ข้าวดิบพี่น้องข้าวดิบเบิดนี่ ตัวนี้ข้าวตึง
เอาดิขึ้นเบิด
คันว่าปลาให้มันสุกมันก็สิตึงอยู่เนาะ
อืมก็สิซึ่งอยู่อันนี้เฮาไปเฮ็ดข้าวเฮียนบ่บางคนเขาบ่อยากเฮ็ดข้าวเม้า
มันเสียข้าวว่าซั่นซะ
อืมเขาเสียดายข้าว บ่ค่อยเฮ็ดนะ เพราะมันถิ่มเครื่องนะ
ข้าวตึงพี่น้อง ตัวนี้ เป็นข้าวรีบ
อืม
น้ำในสากะใสแล้วพี่น้อง พอได้ใส่ย้อน
มาส่งไปดิ
แล้วก็ อ้าว หน่อยเท่านี้เหี่ย ใส่ใส่
พอละเอาเสียอันนี้เอาเสียอันนี้เขาดีไปอีกอ่ะ
น่ะ หน่อยเท่านี้เหี่ย
อืมอีกเห็น เราได้ไม่เฮียเขาได้บ่สามเบิด
ได้อยู่สามหมอ
พ่อว่าใส่น้ำกันพ่อดันใส่ตัวนี้เนาะ
อืมใส่ตัวนั้นก็ได้หรือว่าก็บ่ต้องอันนี้ก็ได้ยินซื่อๆยอมเอาไปซะ ทางนี้ก็กำลังเฮ็ดกินเนาะพี่น้อง เออ รู้เฮ็ดข้าวเม่านี่เอ้า
ที่เป็นขมออยู่นะ
<laughs> เป็น เฮ็ดแต่ข้าวเม่าพี่น้องทางนี้ โอ้เอื้อย แม่น้องอ้นเฮ็ดอันนี้พี่น้องก้อยก้อยบ่เลยลาบ
ลาบสบายดีพี่น้อง
ขึ้นจากเกี่ยวข้าวเฮ็ดกินพี่น้องทางนี้ก็เฮ็ดข้าวเม่า
ลาบเนื้อ กับ
เดี๋ยวสิ
ต้มยำมื้อนี้มื้อนี้ต้มยำไหน
เออ อาหารไทยบ่มื้อนี้
มื้อนี้อาหารไทยมื้อนี้ต้มยำมื้อนี้
โอ้หน้าตาน่ากินอยู่ดิ
มื้อนี้ต้มยำหมู
ไปเก็บ ผักกระถินก่อนพี่น้องมากินกับลาบ ใบกระถินแก่จังแซ่บ ข้าวหน้าดำพี่น้อง โอ้สายขี้ไล่ สบายดีเด้อพี่น้อง ปีนี้ปีใหม่ใส่คำว่าเขาขี้ได้ หลายพี่น้องใส่คำว่าเขาขี้ได้แบบหลายแฮงอีหลี บ่ได้เกี่ยวหรอกพี่น้องจังซี่นี่ มันกำลังถอกคือสิได้ถิ่มได้ล่ะ คันว่าเกี่ยวก็เกี่ยวไปเกลือเป็ดเกลือหยังจังซี่นะ เฮาลำดาเนาะ เขาปีนี้ดำดาพี่น้อง กำลังสิไปตอยหมากกระถิน มากินกับลาบ หมากกระถินก็มีแต่กระถินแก่หั่นล่ะ หักเอาเบิดนี่แหละ เออให้มันป่งใหม่ เออ ซ้ำสิกินพี่น้อง
ข่อยมาก
ตำแจ่วกินส้มพี่น้อง กินข้าวแล้วก็กินส้มต่อเด้อได้นี่ ตำไป อ่ะเหี่ย ปรุงครบเบิดแล้วพี่น้องใส่เกลือน้ำตาล แป้งนัว กระเทียมเนาะบักพริก
มันด้วยกันนะจ๊ะบ่มีอิหยังหรอกแก่
อ่ะตอบภาษาใด
ข่อยว่าเขาสิบ่ถือข่อยจัดเต็ม
อีแม่ก็บอกให้ข้อยถือมาอีกนะ ทางนี้ก็นึ่งข้าวเหมาพี่น้อง
อ้าวหนึ่งเอาเขาบอกว่า
นึ่งก่อนจังขัวมันจังสำบาย บวงมีเป็นเนาะหลังมันลงซะ
No.
พอแล้วสิมันก็ดี
มาพี่น้อง กินข้าวบาดนี้ ติ๊บข้าวมาจากติ๊บสามสี่ติ๊บ
เอา
เออจั่งใดกะ
เจอกันมัน
ยายก็กินบ่เบิดดอกคิดว่า
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนอกบาดนี้เนาะ
พวกนี้ย้านพวกเขาบ่ถือเขา
บ่เมียสอบบ่ถือเขา
เอามาเบิ่งหาติ๊บน่ะ อีแม่บอกให้เอาขอเอามาอีกติ๊บหน่อย
ที่ไหนวะเนี่ย
อืมสมแล้วบ่เฮ้ย
อืม มาเด้อพี่น้องกินข้าวมาเด้อ
เดี๋ยวมาเด้อ
เพะไหนเขากิน
บ่สิบสองโมงแล้วบ่
มีไผเบิ่งโทรศัพท์
อืม ย่านสิบสองโมงแล้ว
อืม
แซ่บบ่
มันหลายอย่างหลายเรื่องบ่ได้ตำบักหุ่ง
อย่าบอกนะ
เย็นเย็นเนาะมื้อนี้ก็
ผักมันไหวซะบักหุ่งกินตำหุ่งคู่มื้อ
ลม โพดว่า เมื่อวานนี่ก็กินมื้อบักน้อยมาน้อยมาก็กิน
อยากอยู่แล้วฮะ
แล้วจังวะ
อยากอะ
กินข้าวกันพี่น้องบ้านนี้ หลังจากที่เฮากินข้าวแล้วเนาะพี่น้อง ก็คั่วข้าวเหมาเนาะหนึ่งหวดเดียวพี่น้อง หนึ่งหวดหนึ่งแล้วก็คั่ว
ก็ธรรมดาธรรมดา
คั่วธรรมดาเดี๋ยวนะก็คั่วธรรมดาเบิดเนาะพี่น้อง เฮานึ่งค่ะมันบ่เขียวว่าจังบ่บ่นึ่ง
อ้าวมันบ่เขียว
ก็ได้นึ่งเอา
เออกับมันยากดังไผน่ะเออมันบ่เขียวคือเรา ขัวธรรมดา
โอ้
คันเรานึ่งน้อยเดียวก็เขียวแต่ว่า บ่หักบ่คือเราขัวสดจั่งซี้
อืม แต่ว่าขั้นหนึ่งมันคั่วง่ายเนาะ
เออมันขัวง่ายแล้วก็มันแบบว่าน้อยนักมันสิแข็ง
อ๋อ
แข็งก็แข็งบ่คือเป็นข้าวสารเด้อนะแข็งพอดีพองาม
คันเฮานึ่งหั่นบ่
เอ๊ะ เพราะว่าเรา
ถ้าผู้ใดบ่เซียนก็นึ่งเอาเด้อพี่น้องแนะนำ
ผู้ใดบ่เซียนก็นึ่งเอา
อันนี้หลังจากกินข้าวแล้วเนาะไอ้เวียงก็ไปเอาเห็ดพี่น้องอุ้ย พอดีเครื่องกะตามันหักสิได้แต่มันอยากเฒ่าแน่แหละพี่น้องเห็ดเผิง ยามนี้ก็มีเห็ดเผิงเนาะบ้านเฮาก็เนาะ
หัวนี่แต่ว่า
อืมดอกแข้งซ้ำหนึ่งก็มีได้นี่
ช่วงน่ะ
พอดีกินเนาะซ้ำนี้ก็เนาะกินได้อยู่ พี่น้อง โอ้ ได้เติบได้นี่มึงเขาตัวนี้ใส่ เราไปหาแล้วบ่เบื้องเฮาตัดละขัว
นั่นแหละหาเบิ่ง
บ่ได้เบื้องเฮาตัดละขัวเบื้องหน้าสุดเนี่ยไหน
นั่นแหละอันหาเบิ่ง
โอ้ อยู่ในกกว่าห่มนะมันมักนี่
อือนั่นแหละเพิ่นเอาอยู่หั่นแล้วก็มาเอาอยู่ก่อสมไฟแล้วก็ข้ามไปฝั่งน่ะ
อืม
แต่ว่าแถวตอนที่บ่อนเราไปหาหน่อไม้เพิ่นบ่ได้ไปหน้า เขาบุญศรี
โอ้ ลงเกี่ยวข้าวอีกก่อนพี่น้องจังสิเมื่อตำข้าวเม้าเนาะหลังจากที่ขึ้นมาจะมัดข้าวพี่น้องเจ็บมือบ่ได้ใส่ถุงมือเลือกเกี่ยว เกี่ยวตัวนี้เขาก็มัวเอาตัวนี้ละตำเลยบ่
อืมตำเบิ่งว่ามัน
คนเดียวสิขึ้นอยู่วะล่ะ
เอาคันคอยเอาว่าโตได้คอยเบิ่งแล้วดึก
ป้าพี่น้องบ่โตยังบ่ลงเลย
สั่งเข้ามาเออโยนถึงเออ
ขึ้นบ่โตติดบ่
นั่นนะว่าท่านไหนอันนี้นะ
โคกมันหนักพี่น้องมันตำคนเดียวบ่อยากขึ้น
ติดน้อยหนึ่งพอดีสัน
ติดกับพึ่งนะ
นะเออมันนิ้วมาเออไปไหนไปไหนมาเอาแดดอะไรล่ะ
เดี๋ยวเรามาตำพี่น้องมาเบิ่งกันว่า มันสิติดอยู่บ่เนาะมาเซตข้าวเม้าสุดท้ายบาดได้ก็บ่สุดท้ายจักเทื่อพี่น้อง ยังสิได้เฮ็ดอีกอยู่เด้อค่ะ
เขา เฮ็ดอีกอยู่เนาะ
ข้าวเรายังสิได้เฮ็ดอีกอยู่
เขาเขามันป่งมันเลยเคยเด็ดตัวนี้คือจักหน่อยเอาไปอบเอามัน
แตกแล้วตัวนี้ แตกแล้วแตกแล้ว
หัวดอกซองมันเลย
พี่น้องขัวรอบสอง หลังจากที่เราเอามาตำแล้วมันติดเนาะ
อยากสวยได้ใช่ไหม
แม่นแม่นเราก็เลยเอามาคั่วอีกใหม่
เห็นเนาะข้าวเหมา
ยังอีกรอบนึงเรื่อยอย่าเข้าก็
ฮะ
ยังอีกรอบนึง
สิเว้าได้เนาะ
ผิดกันแน่นอนทางนี้เนาะ
อย่าฝ่าอย่าเอาแฝงยังอีกรอบนึงยังหัวกระถอ
ข้าวเม้ายังเฮ็ดได้อยู่ได้เทื่อหนึ่ง
เรื่องมาทำเอารอบสุดท้ายยากหัวดะบ่ถ่ายจะเถื่อ
สิเฮ็ดละนางผู้ใดเขาแวะน้ำก่อนเด้อ
เดี๋ยวเขากันเนาะพอดีเดี๋ยวอาทิตย์หนึงเพราะมันเท่ากับสิกลมกบ
นัว
หลังจากขัวแล้วเนาะพี่น้องเอามาตำ
เอามามาพอเดี๋ยวตัวน่ะ
เออเคี้ยวดีเนาะ
เดี๋ยวแต่ว่าเขาถูก
เคี้ยวอีดีพี่น้อง
เคี้ยวคันเฮาบ่ได้หนึ่งสุกคันหนึ่งก็บ่สุกคันจะเคี้ยว
อืม
เฮาหนึ่งเพราะอันนี้บ่หึงหั้นนะ
อืม
มันติดหน่อยจักหน่อย จะปวดขาไป
สบายอยู่ดอกเนาะ
อืม
ตำ
พอเนี่ยเอ้ย
คันมันบ่เป็นขี้แมวนี่ก็พอดีอยู่
มามาเทลงเลย เสียงสวดแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
งามอยู่บ่ปี
งาม งามเป็นงามมาเบิ่งในสุก
โอ้ยพอกัน
บ่มันเขียว
กันนะ
เขามามันเขียว
ใช่
พี่พี่ตัวนี้พี่
งามดีละ
เออเนาะคือสีเขียว
อืม
ยังมันหอนอยู่
ไปไปตำไปตำมันสัวสัวเด้อ
พี่น้อง
เขียวแล้วบ่
โอ้เขียวงามคือเก่าสุกเลย ป้าดของสุดนี้เขียวที่สุดที่เคยเห็นมา
ไปกินกำหนึ่งสิ
เอาอีกมาสุด มันงามๆนะ
อีกจักบาทวะ
กันกันอีกสอง
อีกสองเนาะ คันอีกบาทหนึ่งยานมันบ่ร้อน
ตำก็งาม นมก็นมอะขัวตำ
ตามง่ายเนาะ
นี่แม่ตำผึกนี่เดี๋ยวเขาก็ได้คำมาว่ากำผึกเห็นบ่ฮะ
ความเหาะ
เพิ่นว่าอุด้านเพิ่นว่านะ
นี่แหละพี่น้องใครอยากเห็นข้าวเมางาม อืม ตำกับบ่เมื่อยแห้งเนาะขันมันงามสิก็พอตำ พี่น้องตำสามสี่คนเนาะเหมือน โอ้เอือวัน มื้อนี้บ่ฮอดมือเอือวันเฮ้ยตำข้าวเหมา
หนักคนเลย
ขึ้นมาแต่มัดเขาว่าสิพักผ่อนคักค่ะ
ยังอีกสุดหนึง
เอาข้าวเมามา <laughs> โอ้ย
ปะเล่าเมื่ออยู่บ่ปะเรามาเด่น
เฮ้อบ่เอาหยัง
เราก็บ่เอาซ้ำเนาะ
เออหยังก็บ่เอา
โอ้ยเนาะ
<laughs> หยังก็บ่เอา เมื่อแต่โต ข้าวเมาเราก็อยากได้อยู่ดอกเราก็ว่าย้านมันเพื่อสิมื้อ
เพื่อสิฮอดเนาะ
เออบ่เราบ่กลับมาคันกลับมาเอา
ในความมาถ้าเยอะนี่ตัวงามๆนี่
กลับมามันก็บ่ได้คันสิไปขึ้นพุ่นมันก็
เพื่อสิฮอดก็เป็นมื้อเนาะ
อืมต้องเอา
เขาต้องซีนเด้ซีน
เออ
เอาขึ้นยนต์โลด
ศูนย์อากาศฮะ
ซีนซีนเอา
ซีนหันได้แล้วฮะ ก็เห็นเขาขาย
อืม
แต่บ่เดาไปฮอดเดาก็สิเศร้าอยากแล้วมันมันเนาะ
เราก็ว่าเราอยากได้มื้ออยู่
เนาะ
อือ
จับมาเอาเด้อบอกแล้วเด้อ
บ่ เสียเงินเติมน้ำมันมาเอาข้าวเหมาอยู่แต่เช้า
จะไปหอดใช้
นี่เนาะ
จะหมดได้ดู
หายใจเมื่อยแฮง
อืมพี่น้อง ในกล่องอาจสิบ่เขียวปานใดแต่มันในตัวจริงเขียวเขียว
เดี๋ยววันนี้ตัวจริง
อืม งามอันนี้พี่น้อง
เบิดแล้วบ่สิแกะ
ยังหลายอยู่หรอก
ยังได้อยู่เอา เฮ็ดจะได้สมันสิดอน
แต่ก็ได้ข้าวก็ค่อยเก็บไป
มันพัดบ่ออกไหนออกเบิดเขาบ่ได้คันบ่เก็บ
ให้ได้จังหวะคันต้องเก็บ
อืมเก็บเอา ไม่ติ
บ่แบ่งให้บักลัดก่อนบ่ยันอยากงะ
อืม
อืมแบ่งให้มันซะ
เอาไปเอาถุงมาไป
งามพี่น้องงามงาม
ไม่ไผไปเอาถุง
แซ่บอยู่มายุบนาที
พอก่อนพอก่อนมีกากเลือกก่อน
บ่ทันได้พัดบ่ตอนนี้นะ
พัดแล้วแต่ว่ามันบ่หลอน
เอาถ้วยมาไปดัดไป
บ่ร้อน
แล้วไปเอาถ้วยมาไป
จะสอนมาแล้ว
ไปถั่วไปทำ